คุณผู้ชมครับ ว้าว
ไอ้คนอยากเจอไม่เจอ
ขวัญใจ มดเลยคนนี้ ไอ้คุณ
เฮ้ย
เจอคนไม่อยากเจอเนี่ยเฮ้ยก่อน
หมูแหกเล้ามา
นี่
ปีนี้ปรายฟ้ายุบไปเยอะ
น้ำหนักยุบไปเยอะเลยเหรอ
อะไรอยู่
ที่นอนมันนอนนะยุบไปเยอะ
นี่อุตส่าห์ลดมาได้ตั้งหลายโลแล้วนะ
มึงอยากลดน้ำหนักไหม
อยากลดดิ
เมียกูก็อ้วนอย่างมึงอะ
จริงป่ะพี่
เออ ทำยังไง
เข้าคอร์สขี่ม้า
ฮะ
แม่แม่คนไหนแฟนคลับน้องแม่คนไหนน้ำหนักเพิ่ม
เออ
เข้าคอร์สขี่ม้า
ทำไม
เมียกูเคยไปขี่ม้าวันแรก
ทำไม
ลงไปสิบโล
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ใช่น้ำหนักเมียกูนะม้าที่ขี่อ่ะ
เออ
แม่พูด
มันต้องน้ำหนักคนสิ
ไอ้คนมึงนี่เพราะว่าคนรักจังเลย
ดูสิแม่
นี่
ไอ้คน
อีควรของมึงเนี่ยมาแล้ว
คนรักกูไอ้คนรักกู
เดี๋ยวกูติดต่อให้
หล่อ
ดีมากเลย
รับ
เออ
รับรางวัลด้วยครับ
ขอบคุณครับแม่
ใครครับใครครับถ้ายาวๆเป็นน้ำแข็งไม่ใช่พวก
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ให้เดี๋ยวเขาก็ให้เรา
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับแม่ โอ้ขอบคุณแม่นันด้วยนะครับ
นี่พี่ พี่ขุนหล่อสะบัดเลยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณซอสกรณีด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวน้องไนท์รอสักครู่ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ซอกรณีด้วยครับขอบคุณครับ
สักครู่นะครับ
ขอบคุณขอบคุณครับ
พี่พี่
ครับขอบคุณพี่สาวนะครับ
แม่ ครับขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ให้น้องไนให้พวกเราเลย
พี่นะครับขอบคุณครับ
ครับผมให้น้องไนคนเดียวขอให้เดินหกขลุก
ว้าว ไปว่าแม่เขา
ไม่อดตายแล้ววันนี้มีขนมเปี๊ยะซอยแปด
เออ
เออ
เออของชอบกูด้วย
เออ อ๋อ
เอาซอยแปดตรงทางสายสายเสียใช่ไหม
เออ เออ
เฮ้ยอร่อยอร่อยไอ้ขุน
ว่าไง
มึงดูดิไอ้คนมันเขินกูด้วย
มันเขินมึงแสดงว่ามันต้องชอบมึงจัดเลย
เออมันเขิน อายแน่นอนเลยขุนของเขาคู่กันเว้ย
เออ
ควร
อะไรพี่
นี่เห็นไหม
ทำไม
กูบอกแล้วอีคนมันชอบกู
ทำไมอ่ะ
ถึงหน้ามันร้อยขุนแต่หัวนิ้วโป้งตีมันชี้มาทางกูนะเว้ย
แล้ว
เออ
อะไรพี่ขอดจะเรียกฉันทำไมเนะฮะ
ควร
อะไร
ของขวัญที่พี่ซื้อไปให้อะได้หรือยัง
ของขวัญที่พี่ซื้อมาให้ฉันเหรอ
กิฟต์
ซื้ออะไรอ่ะ
กิฟต์สิบเจ็ดโหลอ่ะ
อ๋อ
เออเป็นไง
ไอ้กิฟสิบเจ็ดหลอดที่แกให้ฉันมาเนี่ยนะ
พี่ซื้อไปให้
อ๋อนี่แกไม่ต้องห่วงเลย
ทำไม
ฉันเนี่ยเอาไปติดที่หางหมูหมดแล้ว
ฮะ
หมดเกลี้ยงเลยน่ารักเลยนะ
โอ้โห ไอ้ควย
ไม่ติดหางหมูมาแล้ว
อะไร
บุญเขากิฟกูไปอยู่หางหมูนุ่น
เอาหมูสมควร
หมู
จะเป็นอะไรไปเหรอเออ
โอ้ยยังก็เป็นหมูสมควรอยู่ดีไม่เป็นไรแต่สมควรตามสบายหมูสมควรเลยจ้า
เออ
จ้าขอบใจนะจ้าพี่แต่ว่า
เออ
อะไร
ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับพี่ขุนหน่อยอะ
อ้าวมิถุระเหรอ
มิถุระ
เฮ้ย
เออ
พี่ขุนจ๋า
หรือว่า
ไอ้ขุน
จะคุยกับกูแล้วก็บอกว่าชอบมึงหรือเปล่าไม่กล้าบอกมึงตรง
มันอาจจะให้มันเป็นพ่อสื่อให้กูก็ได้
เออได้เลยเดี๋ยวกูจัดการให้
ไอ้ขุนมึงคุยกันก็ได้เชียร์ให้กูได้ควรนะ
ได้เลยเพื่อน
พี่ขุนจ๋า
ว่าไงควร
แหมวันเนี้ย
อืม
หล่อสะบัดเลยนะ
เออแน่นอนอยู่แล้ว
พี่ขุน
ว่าไงจ๊ะ
ที่ควรมาดักหน้าพี่ขุนวันนี้นะนะ
อืม
ควรเนี่ยมีเรื่ กลุ้มใจอยู่อย่างหนึ่งที่อยากจะถามพี่นะจ๊ะ
มีเรื่องอะไร มีเรื่องอะไรกุ้มใจ
ควรเองเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นยังไงตอนนี้ควรอยากจะถามพี่ขุนว่า
อืม ว่า
ควรเนี่ย
อือหือ
โตเป็นสาวยังจ๊ะ
โอ้โ
โอ้โห
โอ้
ห
รุ่นมึงก็มันใหญ่เกินโตแล้ว
โต
นี่
โตแถมโนตมด้วย
นี่พูดอะไรของพี่นะคะ
มีผัวได้แล้วอีกคน
โตยังจ๊ะ
สมควร
จ๊ะ
พี่เนี่ยเห็นสมควรมาตั้งแต่เล็กๆจนตอนนี้เนี่ยสมควรในโตทางพี่แล้วโตเป็นสาวแล้ว
โตเป็นสาวแล้ว
เออ
เออ
แล้วสมควรเนี่ย ใหญ่ยังจ๊ะ
โอ้
โอ้โห
ยวัน
เล็กกว่ามึงก็ควายแล้ว
พูดอะไรของพี่นะคะ
ว่าว่าสมควรจังเลย
ก็หมายถึงตัวใหญ่หรือยัง
ใหญ่แล้วอีกคน
เออ
ใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วเนี่ยตัวใหญ่กว่าพี่อีก
เออ
ตัวใหญ่แล้วใช่ไหมจ๊ะ
เออ
ถ้าเกิดว่าสมควรตัวใหญ่แล้วเป็นสาวแล้ว
เฮีย
อืม
แล้วควรเนี่ย
อืม
พอที่จะมีแฟนได้ยังอะจ๊ะ
อ๋อ
แฟนนะแฟนนะ
นี่ที่มาถามพี่เนี่ยจะบอกว่ามีความรักว่างั้น
ก็ใช่สิพี่สมควรเนี่ยนะมีความรักควรเนี่ย แอบรักผู้ชายในหมู่บ้านของเรานะจ๊ะ
ผู้ชายในหมู่บ้านด้วย
ใช่จ้ะ
เอาแหละ
เฮ้ย
โอกาสเป็นของมึงแน่นอนเลยมึงเตรียมเลยนะ
เอาเลย
ควรบอกว่ารักผู้ชายในหมู่บ้านหมู่บ้านเราเนี่ยมีผู้ชายไม่กี่คน
มีแค่สามคนเนี่ยมีแค่สามไอ้ขุนเชงไงให้ได้ให้ได้คน
เออ เอางี้ละกันสมควรรักใครชอบใครบอกพี่ขุนมาเดี๋ยวพี่ขุนเนี่ยถ้าพี่ขุนรู้จักนะแล้วถ้าสนิทนะพี่ขุนจะเป็นผู้สืบพ่อชักจัดการให้เลย
จ้ะ
เออ
จริงนะ
จริงสิ
พี่พูดมาแล้วนะ
จ้า
ควรเนี่ยไม่กล้าบอกตรงๆนะว่าควรชอบใคร
เออ อ่ะฮะ
งั้นควรขอบอกเป็นอักษรย่อได้หรือเปล่าจ๊ะ
บอกเป็นอักษรย่อ
ใช่จ้ะ
อ่ะได้ได้ได้บอกมา
ผู้ชายที่ควรชอบเนี่ยนะ
เออ
อักษร ขอจ้ะ
เฮ้ย
โห
เอาแล้ว
อักษรขอ
เฮ้ย
กูแน่เลย
มึงแน่เลยว่ะ
เออกูนี่ชื่ออะไรวะเฮ้ย
พร
คอน
พอด
อักษรคอคอวยอคอน
มึงสะกดที่ไหนมึงเรียนที่ไหนมาเนี่ย
เออ
เอาเดี๋ยว
เอ๊ะใช่คอวยอคอน
รอ
เออ
บ้านกูไม่ได้ขอด
เรียกว่าอะไร
ชื่อกูเนี่ยควย
ควยเหรอ
เออคอยอควย
เออเอาอย่างนี้แล้วกัน
คอ
จ๋า
ไม่ต้องบอกอักษรย่อเลยบอกชื่อเต็มๆมาเลยอยู่แถวนี้ป่ะ
อ๋ออยู่แถวนี้เลยพี่ไม่ไกลไม่ไกลเลยนะ
อยู่แถวนี้ด้วย
ด้วยไม่ไกล
ไม่ไกลเลย
อยู่ไม่ไกลจากนี้
ยังไงก็กู
ไม่ไกลเลยจ้า
ด้วย เอางี้แล้วกันนะสมควรรักใครชอบใครบอกพี่มาเลยบอกตรงๆมาเลย
อักษรขอนั้นนะนะก็คือ
ขอ เดี๋ยว
ขอ
อย่างนี้เหรอขอ
ขอ ขอ ขนยังไงล่ะจ๊ะฉันรักพี่
อ้าว
ไอ้ขุน
ไอ้พรอกหัก
ทำไมมึงทำอย่างนี้ไอ้ขุน
เออ
มึงเพื่อนกับกูเลย
ขอ
เออ
อีคนของกู
ไม่ได้ตั้งใจ
ต่อให้มันอ้วนมันเปรี้ยวขนาดไหนกูก็รักมันด้วย
แม่
โห
ไอ้หน้าเหี้ย
ปากดี
ควรมาไหลเปรี้ยวด้วย
บอก
ไม่ใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็นอนเฮ้ยควรมันบอกว่ารักกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปถามทีกูหูฝาด
เออ มึงเคลียร์ก่อนดิ
ควรเมื่อกี้ควรบอกว่าควรรักใครนะ
ควรน่ะ รักพี่ขุนจ้า
รักพี่ขุนไม่ใช่ขอดเหรอ
ไม่ใช่ฉันไม่รักพี่ขอฉันรักพี่ขุน
อีควร
อะไร
มึงไปเอากิ๊บจากหางหมูคืนกูเลยนะ
โอ๊ย
ไม่เอาแล้ว
มึงมาทวงอะไรเล่า
เย็นให้เขาแล้วห้ามคืนดิบ้า
เออ
นี่พี่ขุน
ว่าไง
ไม่รักรักฉันหน่อยอ๋อ
สมควรนี่เราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วสมควรมาบอกรักพี่อย่างนี้เนี่ยพี่เนี่ยก็รักสมควรเหมือนกันแต่ว่ารักแบบน้องสาวเท่านั้นน่ะ
ใช่
พี่ขุน
ใครจะเอามึงทำเมีย
เอ้า
กินเก่งอย่างนี้กูไม่เอาหรอก
พี่ขุน
เออ
ต้องใส่น้ำตาลอีกเท่าไหร่ถึงจะได้เป็นหวานใจพี่อะ
โอ้โห มึงยังหวานไม่พอใช่ไหมเนี่ย
อยากเป็นหวานใจคน
นั่น
นั่น
อะไร
รู้ซะด้วย
หวานจริง
เพลงใครเนี่ย
แฟนของก็แบบเงียบๆ
สมควร
ตายแล้ว
อยากเป็นหวานใจ
สมควร
คนอะไรหวานว่านางฟ้าหรือเปล่าจะมาก็ได้มาเจอ
อย่าทำแบบนี้พี่ไม่ชอบนะ พี่ไม่ชอบ
รักเธอเลยจ้า ปากคอหน้าชิงกับตินหวานเย็นคะแนนของแค่ไม่พอชัดเจนต้องนำระวัง
เพลงใครวะเนี่ยเพราะจังเลย
พอด้วย
ให้ยอมให้เบอร์จะหยุดที่เธอ
สมควร
จะ
สาบานถ้าเราคบกันจะหยุดบนเลยสัญญา
พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบไง
เอาร้องให้จบเลยเพลงนี้ชอบ
ก็พอ
บอกว่าไม่ชอบ
ฟัง
แต่ตอนเธอลาไม่น่าเสียดาย
จะ
น้องเดินเร็วก็ดูเสียวเที่ยวไปย้ายมา
ร้องให้จบชอบ
ลา
ลาลาลา
ลา ลาลา
เฮ้ย
ไม่ชอบ
อยากบอกเธอว่า
พี่บอกไม่ชอบไง
ต้องการความหวานหาเดินเดินด้วยกัน
จ้า
หวานยาม
จ้าจ้า
พี่ไม่ชอบ
นี้นะ ลาลา
จะ
ลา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 อยากชวนเธอมาก็เป็นหวานใจ
พี่บอกว่าพี่ไม่ชอบอะไรล่ะสมควร
คนอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ไอ้เอาเอาเอาขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นเอา
เอาขึ้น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 
มันสี
เอาไปเตะ
มันสีมันถลอก นี่
มึงเอาเกงในใครมาใส่วะเนี่ย ฮะ
หืมอีหน้าเหี้ย
อะไรพี่ด่าฉันขนาดนี้เหรอฮะ
กูสาใส่สองชั้นจะให้ดึงชั้นเดียวเหี้ยดึงสองชั้น
เกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
เกือบ
มันพลาดมันพลาด
กางเกงในเก่ามาก
มึงอยากได้ไอ้ไอ้ขุนทับหัว
ใช่
มึงเปลี่ยนเพลง
ตกลงเพลงอะไรอ่ะ
เพลงนี้อย่าเอาเพลงคนตายมาร้อง
เฮ้ยยังไม่ตายเพลงกู
เอาเหรอ
เออ
สี่ร้อยแล้วนะ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ยูทูบอะยอด YouTube อะ
สี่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 ร้อยล้านวิวเหรอ
สี่ร้อยวิวเหรอ
สี่ร้อยวิวเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแสนแล้ว
เฉพาะมันฟังคนเดียวก็สามร้อยเก้าเก้าแล้ว
ทำไมพูดไป
อ่ะเปลี่ยนเพลง
เฮ้ยพี่ขุน
ฮะ
พี่ขุนมานี่ดิพี่ขุนมานี่
อะไรอ่ะ
อะไรติดอะ
อะไรอ่ะ
อะไรติดอะ
อะไรเหรอ เฮ้ยควร
เฮ้ย
ควร
อะไร
เงี้ยว
บอกเลยแม่วันนี้คุ้มแล้ว พี่ขุน
ผมผม
จะเอายังไง
ไม่เอา
จะเอาไม่เอา
ไม่เอา
จะเอาหรือไม่
ไม่เอา
เจ้ายังไงกับหนู
ตื้อจริงๆเลย
หนูตัวเบลอเลย
จะเลี้ยงดูหรือเปล่า
สมควร
บอกมาเบาๆป่าเจ้า
พี่ไม่ชอบ
ยังไงหนูยังไม่มีแฟนชอบคนแขนคนเดียวเป็นลูกสาวคนเดียวแสนปลอบเรื่องหัวใจ
พี่ไม่ชอบ
ไอ้คุณ
เสียลุงมา
ฮะ
ไม่ได้
ชากันใหญ่
เราไม่ชอบเขา
แอบไป
ไม่ชอบ
จิตใจดี เจ้ายังไงกับหนู
ไอ้คุณ
โอ้เล่นนานแล้ว
จะเลี้ยงดูไม่อายแม่หนูยังไม่เคยได้ลูกเคยมันมีวันที่แล้วยังไม่รวยแต่
ไม่ชอบ พี่บอกว่าไม่ชอบไงสมควรพี่บอกว่าไม่ชอบมันไม่เชื่อหรอ
ถีบไปด้วย
เกือบเกือบโทษทีโทษทีเกือบไปแล้ว
ดึงดีไม่ดีห่าเดี๋ยวมันงัดหน้าตาแตก
เฮ้ยอะไรกันอ่ะ
อะไร
เข็มขัด
อ๋อ
เฮ้ยไม่มีเข็มขัดดีกว่า
พี่ พี่จ๋า
อะไร
ฉันเนี่ยนะ
ไม่ชอบตื้อ
ร้องเพลงยั่วพี่ขุนมาตั้งสองเพลงแล้ว
อืม
ยังไม่มีทีท่าที่จะรับรักฉันเลย
ใช่
แต่ว่าฉันมีของดี
ของดี
อ้าวฉันมีของเด็ดฉันเนี่ยนะเป็นลูกศิษย์มีครู
ของอะไร นั่น
เออเป็นศิษย์พระบิดา
อืม
แต่ก็ไม่ด่า
มาหาไปพระบิดาด้วย
อีเหี้ยนี่แดกขี้
อีโสโครก
มันกินขี้
ขี้อะไร คนละพระบิดากัน
เออ
แม่ นึกว่าร้องเพลงยั่วเขาดีๆเขาไม่ชอบต้องใช้คาถาเข้าช่วยสักหน่อยละ
ได้
ขอตั้งสติก่อน โอ้
โอ้โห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 
โอ้ยนี่อมนานว่ะ
โอมโอม
อมเหรอ
เข้าแล้วของเข้าแล้วของเข้าแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เมตตา มหา นิยม
เสียงดีน่ากวาดคอว่ะ
จะเป่าเพีย พอหาง
ไอ้ขุนระวัง
ตาคม ให้หลงพิรม
รำคาญจริงเลย
รักใคร เพียง
อุ้ย
อีมังปันเพียงกระหล่อม ใจไม่
ไม่ชอบ
แข็งแรงความใจขอให้หัวใจอ่อนแออ่อนแอ
ทำไมตื้อจังเลยเนี่ย
เพียงอีมังปันแม้ว่าฉันรอดก็ต้องรัก
ช่วยด้วย
แค่เป่า
ไม่ชอบ
เป่าลงเท่านั้นเออหน้าดีเป่าหลายเที่ยงจนเสียงไม่มี
พี่บอกไม่ชอบไงสมควร
คงต้องเสือฟันครั้ง
พี่บอกไม่ชอบไง
เพียงที่มันฟันแม่ยอมที่รอดก็ต้องรักเรา
ไม่ชอบ
หมดจะเป่า
พูดดีไม่เชื่อใช่ไหมพี่บอกว่าไม่ชอบไงล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
ไปแก้เบื่อ
เดี๋ยวอีเหี้ยนี่ย้อนกลับมา
เดี๋ยว เขาตบทางไหน
อะไร
มันตกทางนี้
เอ้า
เออ
ตบทางนี้เหรอ
เออ
ตบทางนี้ก็โดนนะสิ
อ๋อ ไม่ได้เล่นผิดใช่ไหม
ไม่เห็น
โอเคโอเค
อีเวนต์รู้ว่า
พี่คน จะรักหรือไม่รัก
ไม่นะ
ไม่รักใช่ไหม
เฮ้ยทำอะไรวะ ไม่รู้ป่ะ
น่ารำคาญ
เอารักเอามาให้เอาใจมาหา ควรอยากสว่างไม่พัก สอนรักคงเรียก
ไม่ชอบหรอกแบบเนี้ย
น้องมาบอกรัก รอบเรา ปลายมาทางโซ่ทำไมที่ไหนไม่สู้ หด หัว เหมือนงู แมงเสา
อีควัน นี่มาเอางูเห่านี่เร็ว
ไม่เอา
ใหญ่น้องพี่ลึก
จะฉกมันเนี่ย
จึงดึงพี่แล มาชวน พี่เล่น หน้าลอง
ใช่ทะลึ่ง
มาไม่ได้หรอ
หน้าลองไม่เล่น คนเห็นกันลองเก่งจริงหลังลงไม่เล่า
คนเยอะ
เอามาสิ
โอ้โห
มา
ไม่ปฏิเสธซะด้วย
ไม่
มึงนี่
เรียนกระหือรือยังนี้
ก็คนมันรักอ่ะ
เรียนจบมาจ้องจะมีผัวอย่างเดียวเลยมึงเนี่ย
ไม่รักรักสักที
อย่าเสือกแสง ทำเป็นสะออต่อให้น้ำอ้ออ้อก็ไม่เอา
พี่คน
ผู้หญิงที่พี่รักที่สุดไม่ใช่เธอเพราะพี่รักน้ำค้าง
พี่คน
จำไว้ยังไงมึงก็ต้องได้เป็นเมียกูคืนนี้
ก็ได้พี่คุณ ในเมื่อวันนี้พี่ไม่รับรักฉันก็ไม่เป็นไร แต่วันหน้าพี่คอยดูไว้เลย พี่นั่นแหละ จะถอยหลังกลับมาหาฉันสมควรให้ได้